แต่แลนสวัสดีค่ะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนชมคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ ดวงวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ณตอนนี้ และเวลานี้นะคะสำหรับนะใครรับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆสำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้เจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปโอเคไหมโอเคมาเริ่มกันเลย เลือกไพ่หนึ่งใบในใจไปเม้นไว้ก่อนใบหนึ่งใบสองหรือใบสามดวงวันนี้และมาเปิดกันแล้วแต่ไพ่แล้วแต่ดวงของแต่ละคนพลังงานจะไม่ตรงกันนะคะ มาดูกันเลย เริ่มแล้วนะ ไปแล้วนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกวันนี้เป็นยังไงนะ มาดูกัน ใบแรกไพ่บอกว่านั้นนั้นว้าวสิบเหรียญรอคอยเงินวันนี้ได้เงินมีข่าวดีเรื่องการเงินอย่างแน่นอน ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสิ่งใดสำเร็จนะ ได้เงินก้อนมีเงินเข้าบัญชีดีลงานก้อนใหญ่สำเร็จ เห็นเงินเห็นกำไรอย่างแน่นอน วันนี้มีโชคมีดวงบ้านเล็กที่บ้านให้โชคค่ะสำหรับใครเลือกใบแรกพิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีเรื่องการเงินในวันนี้นะ มาดูใบถัดไปเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบที่สองนะคะ พลังงานบอกว่าแต่นั้นนั้นนั้นว้าวใบนี้เจ็ดไม้เท้า การงานธุรกิจการลงทุนของคุณวันนี้บอกเลยว่าดีและว้าวมากๆ การงานเห็นเงินเห็นกำไร หยิบจับทำสิ่งใดเรื่องงานวันนี้สำเร็จหมดเลย ใครตกงานใครรองานราบรื่น ใครดีลงานตกลงเจรจาเรื่องงานสำเร็จ พูดคุยงานกับหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่สำเร็จ หรือรอคอยอะไรที่เป็นข่าวดีเรื่องงาน คุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน หรือความมุ่งมั่นตั้งใจที่คุณจะทำอะไรในวันนี้จะสำเร็จโอเค ใครเลือกไพ่ใบที่สองขอให้การงานดีความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณสำเร็จในวันนี้ค่ะ โอเคตอนนี้ไปใบถัดไปใบสุดท้ายนะ ใบที่สามมาดูกัน ใบที่สามพลังงานของไพ่บอกว่าแต่นั้นวู้ Page of the World ขอโทษที Page of the Cup นะคะ เด็กถือถ้วยแปลว่าช่วงนี้คุณมีดวงมีโชคนะ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะคะ กุมารตะไคร่ให้โชค แล้วช่วงนี้มีดวงมีความโชคดีกับคนอายุน้อยกว่า มีลูกน้องบริวารจะได้เจอลูกน้องบริวารที่ดีนะคะ มีบุตรมีหลานช่วงนี้อยากสอบอยากเรียนเขาจะสำเร็จจะมีข่าวดีเข้ามานะคะสำหรับใครอยากมีบุตรอาจจะได้มีบุตรก็ได้นะเร็วๆนี้อาจจะได้รับข่าวดีเลยทีเดียว ใครกำลังมองหาลูกน้องบริวารจะได้ลูกน้องบริวารที่ดีในช่วงนี้ทำงานทำเงินให้กับคุณนะคะ ใครที่โสดอยู่ระวังมีคนอายุน้อย มีเด็กมาจีบมาชอบทำให้หวั่นไหวนะคะ และก็เข้ามาแบบจริงจังจริงใจ แล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ ให้คุณเจอคนอายุน้อย ดวงดีโชคดีนำทรัพย์นำเงินนำโชคมาให้คุณก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณ โชคดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่หมอก็เปิดไพ่ครบสามใบแล้ว และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป ในคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ